สวัสดีค่ะทุกคน ฮัลโหล หนูหนึ่งนะคะ เป็นยังไงบ้างวันนี้ สบายดีกันหรือเปล่า ตอนนี้นะคะ หนูหนึ่งเพิ่งเลิกงานกลับมาทำงานเนาะ คนมันขาด ก็เลยได้ช่วงนี้ได้เข้าเวรดึกนะคะนั่นดูหน้าหนึ่งสีโซมมากเลยอ่ะ ไม่ไหวแล้วมั้งดูดิ Oh no! เป็นริ้วรอยขึ้นเต็มเลย หน้าดูโทรมมากคือแบบรับตัวเองไม่ได้นะคะ ด้วยความที่ว่าเข้าเวรดึก กะดึก ทำให้เราแบบต้องนอนตอนกลางวันแล้วเวลาที่แบบมันนอน สลับกันน่ะเนาะมันทำให้แบบ เสียสุขภาพอะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะคะ วันนี้หนูหนึ่งก็จะพาทุกคน ไปช้อปปิ้ง นะคะ เพื่อดูแลผิวหน้าของตัวเองนั้น สิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะไปดูที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ เพราะเซเว่นอีเลฟเว่นมีทุกอย่างครบครัน ตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้ เราก็จะไปดูพวก อุปกรณ์ที่ดูแลผิวหน้ากันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปกันเลย ไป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 เลย ตอนนี้ก็มาถึงเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วนะคะเพื่อนๆ ไปซื้อของกัน ถึงแล้ว มา มา ต้องใช้มาร์กหน้าด่วนเลย เอาตัวไหนดีอ่ะ มีหลายตัวเลย อะโลเวล่าหรอ
น่ากลัวข้างนอกอ่ะเต็มเลย อะไรวะ ไปดูดิ อะไร ผึ้งเต็มไอ้นั่นอ่ะ ไอ้ต่อน่ะ ตรงเนี้ยข้างหลังอ่ะ มาเป็นฝูง
เอาละ
ไอ้ต่อ
ตัวไหนดีนะ เขาบอกว่าอันนี้ช่วยลดเลือนรอยดำได้ เดี๋ยวใช้ตัวนี้ ตอนนี้ หนึ่งก็อาบน้ำออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เช็ดเครื่องสำอางออกเรียบร้อยแล้ว นี่คือหน้าสดๆนะ โทรมไหมเพื่อนๆ นี่ดิ ไม่ไหวจะเคลียร์ เนี่ย เข้าดึกแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ย สิ่งแรกที่เราซื้อมาเนาะ เราก็จะมีนี่ นี่ แล้วก็ เป็นมาร์ค2ตัว แล้วก็เป็นตัวสูตรอะไรนะ สโมโต้ตัวนี้เขาบอกว่าลดริ้วรอยดำได้ดีมาก รอยคล้ำรอยดำได้ดีมาก เราก็จะทำการมาร์กหน้าก่อน แล้วตัวนี้หนึ่งก็จะเอามาทาตรงบริเวณที่เป็นรอยจุดด่างดำเนี่ยทุกวันเพื่อให้มันจางลงนะคะ เห็นไหม อยากสวยอะ เซเว่นก็มีให้ครบเดี๋ยวนี้ มาร์กเลย จะใช้ตัวไหนดีนะ อันนี้เป็นคอลลาเจนมาร์ก แล้วก็อันนี้เป็นอะโลเวล่ามาสก์ ใช้ตัวไหนดีอะ สองตัวเลยก็คงไม่ดีหรอกมั้ง ต้องเลือกตัวหนึ่ง ก่อนนอน คอลลาเจนก่อนแล้วกัน ซื้อไม่แพงนะ รู้สึกว่าจะแบบ 40-50 บาทเองตัวเนี้ย ที่แบบพาเพื่อนๆไปดูแหละ จืดจืด มาแล้ว ออกมาแล้ว ออกมาแล้วเนอะ ดึงแผ่นมันออกมาแล้วเนอะ อะอย่างมาบ้าง อย่าง จะได้เบ้าตามันเป็นจะเอีย ทำไมเบ้าตามันเป็นอย่างเงี้ยทุกคน ดูดิ มันแบบ ใส่ปิดลูกตาได้ด้วยเหรอ เอาละนะ จะแปะหน้าแล้วนะ มาร์กมันใหญ่เกินหน้าเปิ้ลนะเนี่ย มันใหญ่เกินหน้าหนึ่งนะเนี่ย แล้วเราก็จะทิ้งไว้นะคะ นอนไปเลยดีกว่า นอนไปด้วยเลย แล้วเดี๋ยว มาลองดูกันอีกทีว่าหลังจากมาร์กหน้าไปนะคะ หน้าหนึ่งจะเป็นยังไงบ้าง เนาะ แล้วหนึ่งก็จะใช้ตัวนี้ด้วยทุกวัน เช้าเย็นเช้าเย็น ดูซิว่าริ้วรอยจะลดไหม แต่ก่อนอื่นเลยลืมซื้อตัวนี้มาด้วย คอลลาเจนเพปไทด์เขาบอกว่าเสริมคอลลาเจน มันดีนะ มันช่วยลดเลือนริ้วรอย เดี๋ยว แปะอันนี้แปะใกล้ๆตาก่อน เดี๋ยวเนี่ย ฉันก็กินคอลลาเจน ตามลงไป หอม เดี๋ยวนะ ว่าทำไม ถึงไม่กินก่อนเนี่ย มาแกะกินตอนที่แบบใส่มาร์กหน้าแล้ว forward งงตัวเอง โอเค โอเค เอาล่ะ หนูจะไปนอนแล้วนะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่อีกหลังจากที่แบบเราดูแลตัวเองแบบเนี้ย ผ่านไปอาทิตย์หนึ่งเรามาดูผลกันว่าเป็นยังไงบ้าง Good night เปิ้ลไปนอนแล้วนะ See you ปุย โอเคค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นวันที่ 5 หรือวันที่ 6 นะคะ หนึ่งจำไม่ได้แล้ว <laughs> โดยประมาณนะคะ หลังจากที่วันนั้นคือแบบหน้าโทรมมาก ทำงานดึก ออกเวรดึกมาหน้าแบบ ย่นอะไรอย่างนี้ แล้วเราก็ได้แวะไปซื้อของที่เซเว่นกันเนาะวันนั้น แล้วก็มาดูแลผิวหน้า ทาครีมทุกวัน มาร์กหน้าอยู่2ตัว 2 ครั้งด้วยกันนะคะ มีอยู่2ตัวที่วันนั้นหนึ่งเอาให้ดูแล้วว่าใช้ตัวไหนกับตัวไหน แล้ววันนี้ก็จะมาสรุปให้เพื่อนๆดูว่าแบบผิวหน้าอันนี้ยังไม่ได้แต่งนะคะ ทาลิปเบาๆเฉยๆ อันนี้คือยังไม่ได้แต่งหน้านะ ให้เพื่อนๆดูว่าเฮ้ยผิวหน้าเราแบบดีขึ้นบ้างไหม วันนั้นก็สรุปแล้วสรุปเลย โอเคอยู่นะคะ ทุกคนดู มันก็จะมีริ้วรอยบ้าง ซึ่งหนึ่งเป็นบางจุดอะมันจะเป็นริ้วรอยลึกเนาะ มันไม่สามารถที่จะแบบลบได้จริงๆ อันนั้นก็จะแบบ เวอร์วังเกินไปอย่างนี้ นะคะ ถือว่าโอเคนะ หน้านิ่ม หน้านิ่ม แล้วก็หน้ามีความผ่องใสขึ้นนะคะ แล้วก็ โอเคอะ happy happy แล้วก็แบบนอนพอมากขึ้นด้วย ทำให้ตาเราแบบไม่ได้ดำคล้ำเหมือนวันนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลยจะมาบอกทุกคนว่าการที่เราต้องการดูแลตัวเอง หรือว่าใส่ใจตัวเองเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องแบบมีราคาแพงถึงขั้นต้องไปสั่งของจากปารีสหรือว่าอิตาลี whatsoever เลยนะคะ บ่จำเป็นบ่ต้อง ง่ายๆก็ได้อย่างนี้เนาะ ซื้อของที่ เซเว่นอีเลฟเว่น มันก็มี เขาก็มี choice ให้เราเลือกแบบครบครันแล้วนะคะ เนี่ย แค่ตัวเนี้ย ก็ช่วยลดเลือนจุดด่างดำบนใบหน้าได้แล้วนะคะ ที่เป็นรอยสิวรอยอะไรที่แบบมันฝังลึก แบบ หน่อยนะ ช่วยให้มันจางลงแล้วนั่นเอง เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมาก แค่มาสรุปให้ทุกคนดูว่าการดูแลตัวเองสำคัญที่คอนเซปต์และความตั้งใจที่จะดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็ใส่ใจเลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับผิวหน้าเรานะคะ โดยที่มันไม่จำเป็นต้องแพงเลย เท่านั้นเอง แค่นี้แหละ มา โอเคค่ะทุกคนขอบคุณมากที่ติดตามคลิปนี้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย